มาแล้วจ้าที่ช่องแม่บีเอ็นจอยนะคะ วันนี้น้องแก้วมารีวิวสินค้าค่ะ งาน EP 375 นะคะ วันนี้มาพร้อมกับงานผ้าสลาฟลายเปลือกไม้ค่ะ อกตัวนี้อยู่ที่ 42 นิ้ว ปลายแขนตกแต่งด้วยงานปลายแขนกระดิ่งปลายแขนระฆังค่ะ แล้วน่ารักสุดๆกันไปเลยค่ะแม่จ๋าสำหรับรุ่นนี้ ปกคอเสื้อจะเป็นงานปกแบบคล้ายๆแบบสไตล์งานปกบัวนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยงานกระดุมค่ะแม่ เป็นงานกระดุมมุกแบบนี้เลย เดี๋ยวน้องแก้วให้ดูเนื้อผ้าใกล้ๆนะ ผ้าดีๆ งานสวยๆแบบนี้ บวกด้วยความยาว 27 นิ้ว ใส่แล้วคุมสะโพกกันไปเลย ไม่ว่าคุณแม่จะใส่ทำงานค่ะ ไม่ว่าจะใส่ออกงานนะคะ คือได้หมดทุกโอกาสเลยนะคะสำหรับงานตัวนี้ อกตั้งแต่ 42 ลงมา คือใส่ได้หมดอย่างน้องแก้วค่ะ น้องแก้วอกจริง 3638 วันนี้น้องแก้วใส่รอบอก 42 นะคะ แม่จ๋าให้กับแม่ๆได้ดูอยู่นะคะ แล้วราคาคือน่ารักมาก 199 บาทเท่านั้นเลยค่ะแม่สำหรับงานรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูสีกันเลยค่ะว่าจะมีสีอะไรนะคะ มาเสิร์ฟให้กับคุณแม่อีกนะคะจะมีสีอะไรมาเสิร์ฟให้กับคุณแม่ในคลิปนี้ค่ะ สีแรกเลยนะคะ ตัวนี้สีกรม สีกรมอ่ะถ้าตามน้องแก้วจริงๆอ่ะน้องแก้วคิดว่าสีกรมเป็นสีที่ใส่คู่กับกางเกงได้ทุกสี แล้วก็เป็นสีที่ใส่ได้ทุกโอกาสนะคะ แม่จ๋ากลมของเขาคือกลมจริงกลมเข้มเลยนะคะ แม่จ๋าตัวนี้บอกเลยว่างานดีงานสวยรอบอก 42 นิ้ว ความยาว 27 นะคะ แม่จ๋าสีกรมนะแม่นะรีบมาจับจองกันได้เลยค่ะซักสะบัดตากใส่ไม่ต้องรีดนะคะสำหรับงานสินค้าตัวนี้ ต่อด้วยนะคะ แม่จ๋าตัวนี้สีฟ้า สีฟ้าก็สวยเช่นกันค่ะแม่ แขนจะอยู่ที่ประมาณข้อศอกนะคะ แม่จ๋าหรือว่าเวลาใส่แล้วจะประมาณที่น้องแก้วใส่นะคะ แม่จ๋าตัวนี้สีฟ้าคุณแม่แจ้งกับน้องแอดมินได้เลยแม่เห็นไหมว่าลายผ้าของเขาอะค่ะ มีเอกลักษณ์มีความโดดเด่นของเขาเองนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวติดสะโพกเป็นงานชายกว้างแบบนี้เลย ตัวนี้สีฟ้าค่ะ ต่อด้วยนะคะ แม่จ๋าจะมีสีขาว สีขาวก็สวยเช่นกัน นี่เลยแม่ สีขาวมาใส่จับแมทคู่กับงานกางเกงสีดำค่ะแม่จ๋าใส่เข้าวัดทำบุญได้สำหรับตัวนี้นะคะ สีขาวผ้าไม่บางนะ ใส่เข้าวัดทำบุญใส่ทำงานใส่ออกงาน คือได้หมดทุกโอกาสเลยนะคะ แม่จ๋าตัวนี้สีขาวค่ะ ต่อด้วยนะคะ แม่ขาจะมีสี ตัวนี้สีชมพูแล้วกันเนาะแม่เนาะมันออกชมพูอ่อนๆไม่ได้ชมพูจ๋าไม่ได้ชมพูเข้ม แต่นะคะสินค้าที่น้องแก้วโชว์ทั้งหมดอะล้วนแต่จะเป็นสินค้าที่สีจะออกละมุนละมุนสีหวานหวานสีไม่หวือหวาสีไม่เข้มจนเกินไปนะคะ แม่จ๋าตัวนี้สีชมพูค่ะ สีชมพูก็น่ารักแม่นะคะ ใครชอบหรือว่าชอบความเรียบหรูดูดีสไตล์แบบนี้จับจองตัวนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้สีชมพู แล้วก็ตามด้วยอีกหนึ่งสี ตัวนี้ให้แม่แจ้งกับน้องแอดมินว่าสีมิ้นท์สีมิ้นท์กับสีฟ้าจะเป็นคนละเฉดสีกันแม่เห็นไหมว่าถ้าเอามาเทียบแบบนี้ฟ้าก็คือฟ้าเลยมิ้นท์จะออกเป็นโทนฟ้าโทนเขียวนะคะแม่จ๋าตัวนี้แม่แจ้งกับน้องแอดมินว่าสีมิ้นท์ได้เลยค่ะสวยเก๋น่ารักอีกหนึ่งสีเลยนะคะแม่จ๋า match คู่กับงานกางเกงตัวไหนก็สวยลงตัวมากๆเลยค่ะต่อด้วยนะคะแม่จ๋าตัวที่น้องแก้วใส่ตัวที่น้องแก้วใส่คือสีส้มสีส้มเป็นออกสีโทนแบบชาไทยนะคะแม่จ๋านี่ใส่แล้วคุมสะโพกนะคะแม่จ๋า match คู่เลยนะคะมีกางเกง skinny กางเกงฮานาโกะกางเกงตัวไหนคุณแม่ก็ match ได้เลยนะคะแม่จ๋าสำหรับสินค้า EP 375 ค่ะที่น้องแก้วรีวิวให้กับคุณแม่ในวันนี้นะคะคุณแม่จ๋าช่องทางการสั่งซื้อสินค้าถ้าแม่ดูน้องแก้วแล้วถ้าแม่เห็นน้องแก้วในคลิปอะค่ะจะมีสินค้าเพียงแค่แบบเดียวอันนี้คือสินค้าในคลิปคุณแม่สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะแม่จ๋าไม่ว่าจะเป็นทางโทรไม่ว่าจะเป็นทาง Line แอดโทรสั่งได้ตลอดนะคะแม่จ๋าก็คือจะมีน้องๆแอดมินนะคะแม่จ๋าที่คอยรับออเดอร์กับคุณแม่อยู่นะคะแม่อยากได้ EP 375 ลูกแล้วก็ตามด้วยสีแม่ก็แจ้งกับน้องแอดมินไปได้เลยนะคะฝากกดติดตามกดถูกใจกด Subscribe ช่องแม่บี Enjoy ด้วยแม่บี Enjoy ไลฟ์สดในทุกๆวันนะคะคุณแม่จ๋าเช้า กลางวันเที่ยงตรงนะแม่นะเย็นคือ4 โมงเย็นค่ะแล้วเรามีช่วงเวลาใหม่คือดึกคือเวลานะคะขอเรียกเป็นไลฟ์ดึกเนาะแม่เนาะก็2 ทุ่มตรงนะคะแม่จ๋าที่ช่องแม่บี Enjoy ได้เลยนะคะมาติดตามได้เลยนะคะลาไปก่อนนะแม่นะไว้เจอกับน้องแก้วใหม่ EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ